สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องข่าวชาแนลนะครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาพูดกันในประเด็นข่าวนะครับที่เป็นเรื่องสําคัญเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งคุณแพรทองทานชินวัตนนั้นจะแถลงต่อสภานะครับในวันที่12กันยายนนี้นะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านแล้วก็สวนั้นมีการอภิปรายด้วยนะครับในวันที่13กันยายนต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ซึ่งเรื่องของการถแถลงนโยบายนั้นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสําคัญนะครับก่อนที่รัฐบาลนั้นจะมีอํานาจเต็มในการที่จะเข้ามาบริหารราชการนะครับอนุมัติงบประมาณยกย้ายข้าราชการอะไรได้นะครับแล้วก็จะประชุมคอมอแบบที่สามารถที่จะสั่งการอนุมัติเรื่องต่างๆได้นะครับในวันที่17กันยาก็คือวันอังคารหน้าเลยนะครับ วันนี้นั้นพาเพื่อนๆมาคุยกันนะครับในเรื่องของ10นโยบายเร่งด่วนนะครับที่รัฐบาลแพทองทานนั้นประกาศว่าจะทำนะครับคือเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าในเอกสารคําแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีนั้นมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับที่เป็นเรื่องเร่งเร่งด่วนนะครับซึ่งเอกสารนี้นะครับก็ได้ส่งให้สมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรนะครับรวมทั้งเรื่องของการเผยแพร่นะครับออกไปให้ประชาชนนั้นได้รับทราบแล้วนะครับแล้วก็มี สื่อมวลชนหลายแขนงนะครับที่นําประเด็นต่างๆนั้นไปตีแผ่นนะครับแต่วันนี้เราจะมาลงลึกกันนิดหนึ่งนะครับมาวิเคราะห์กันนิดหนึ่งแล้วกันว่า10นโยบายเร่งด่วนนั้นมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับอันนี้เป็นเอกสารคําแถลงนโยบายนะครับของนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะแถลงต่อสภาในวันที่12กันยายนนี้นะครับก็เราดูไปพร้อมๆกันนะครับถือว่าเป็นการทําความเข้าใจนโยบายของรัฐบาลนะครับเพราะว่านโยบายของรัฐบาลนั้นก็ได้รับการจับตามอง่างหลายฝ่ายนะครับว่า รัฐบาลนั้นแถลงแล้วจะสามารถทําได้หรือไม่นะครับมีวิธีการที่จะผลักดันอย่างไรนะครับอันนี้นะครับก็เป็นเอกสารที่พูดถึงเรื่องของพะบรมราชองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับเป็นในส่วนแรกนะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะพูดถึงคําแถลงนโยบายแล้วนะครับแต่ว่าคําแถลงนโยบายนะผมอ่านดูแล้วนะครับในภาพรวมนั้นถือว่าเขียนกระชับเลยนะครับครั้งนี้ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยเอกสารจริงๆก็มีความยาวนะครับถึง85้าหน้านะ แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ในภาคผนวกภาคผนวกนะครับแล้วก็ในส่วนที่นาะยกรัมนตีจะถแถลงนะก็จะเป็นประเด็นประเด็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะกาแลวกันนะครับคือเอกสารฉบรับนี้ก็พูดถึงเรื่องของความท้าทายก่อนนะครับว่ารัฐบาลน,นั้นเขา,าบริหารประเทศในภาวะที่เผชิญความท้าทายอะไรบ้างนะครับประการแรกนะครับความท้าทายที่เจอนะครับก็เป็นเรื่องของการาสร้างชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนนะครับลดหนี้ลงนะครับเพราะว่านี้คัวรเรือนนั้นมีอยู่สูงถึง16ล้านนะครับ16ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็คิดเป็น90%ของ GDP ประการที่2นะครับเรื่องของสังคมและก็เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับถูกท้าทายด้วยการเข้าสู่สังคมสูงอายุเร็วกว่าที่ประเทศอื่นๆเจอนะครับก็คือเรามีคนแก่เยอะขึ้นนะครับจำนวนแรงงานก็ลดลงอัตราการเกิดก็ลดลงนะครับประการที่3านั้นก็คือความมั่นคงปลอดภัยของสังคมนะครับถูกคุกคามจากการแพร่ระบาดของยาเสพติด นะครับประการที่4ก็คือ SME ของเรานะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องของ NPL ที่สูงนะครับแล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันนั้นจํากัดนะครับแล้วก็ทําให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั้นเป็นไปได้ยากด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของประการที่5ต่อมานะครับ <S 2> <S 2> ก็เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมดั้งเดิมของไทยนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ในเวทีโลกนะครับแล้วก็ประการที่6นั้นเป็นเรื่องของการเปลีป่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับเรื่องของ climate change ที่ถือว่า มีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของมลพิษทางอากาศด้วยนะครับที่จะกระทบคนกว่า10ล้านคนนะครับในปีที่ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวปีต่อไปมันจะเป็นปัญหาตามมาก็ต้องเล่งแก้ไขนะครับประการที่7นะครับประเทศไทยนั้นเผชิญกับความไร้เสถียรภ,ภาพทางการเมืองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารับรู้ร่วมกันนะครับมีความขัดแยง้งแบ่งขั้วที่รุนแรงนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ การที่8นะครับในเรื่องของความท,ท้าทายเรื่องของรัฐราชการแบบรวมศูนย์แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเอารัฐร,ราชการที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับก็ยังทําให้การกระจายอํานาจไปสู่ท้องถิ่นนะครับก็มีมีข้อจํากัดนะครับจากระบบร,ราชการที่ใหญ่โตนะครับก็ทําให้ศักยภาพในเรื่องของการที่จะรองรับการให้บริการประชาชนนั้น ก็ไม <IM> ่ได้ตามเป้าหมายที่กําหนดไว้นะครับและความท้าทายประการสุดท้ายก็คือเรื่องของความขัดแย้งของภูมิรัฐศาสตร์นะครับหรือว่าจีโอ p o l i t i c นะครับเรื่องเรื่องของการแบ่งค่ายแบ่งขั้วของมหาอำนาจต่างๆนะครับมีเรื่องของการกีดกันทางการค้านะครับการใช้ระเบียบโลกที่เป็นอุปสรรคนะครับในการที่จะสร้างกําแพงภาษีนะครับแล้วก็ทําให้การแข่งขันระหว่างประเทศนั้นนะครับมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับกระทบต่อเรื่องของการส่งออกเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับนานาชาติด้วยนะครับพวกนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความท้าทายนะครับทีออ่รัฐบาลนั้นก็จะต้องรับมือนะครับแล้วก็นํามาสู่การกําหนดนโยบายนะครับซึ่งนโยบายเนี่ยก็มีทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับเพราะว่ามีหลายข้อที่น่าสนใจทีเดียวนะครับออในส่วนของสิ่งที่ จะมีการกําหนดเป็นนโยบายเร่งด่วนก่อนเลยนะครับก็คือในเรื่องของการแก้หนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดนะครับอันนี้เราก็ได้พูดไปถึงตอนต้นแล้วนะครับบอกว่าเรื่องของการทําทันทีนะครับของรัฐบาลนะนโยบายแรกะครับการแก้หนี้ก็คือจะผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบนะครับโดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อบ้านและรถยนต์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่สําคัญนะของประชาชนนะครับ การช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทําให้เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็ต้องไม่ขัดกับเรื่องของภาวะภายทางจริยธรรมนะครับหรือว่าเรียกว่ามอร์ลฮัสศาดตรนะครับก็คืออันนี้ถ้าเกิดว่าไปไปตัดหนี้ยกหนี้ให้กับคนที่มีหนี้อยู่แล้วนะครับแล้วมันไปกระทบกับคนที่จ่ายหนี้อยู่เป็นปกตินะครับก็จะทําให้เกิดปัญหาที่เรียกว่ามอร์ลฮัสศาดตร์ได้นะครับคนที่ใช้ นี่อยู่ปกติเนี่ยก็ไม่อยากที่จะใช้นี่นะครับเพิ่งอันเนี้ยก็ต้องแก้ไปด้วยแล้วก็ทําความเข้าใจแล้วก็ใช้ความระมัดระวังนะครับเพื่อให้การแก้นี้สินนั้นมันสามารถทําได้ทั้งระบบนะครับนโยบายเร่งด่วนที่2นะครับรัฐบาลทําทันทีในเรื่องของการดูแลแล้วก็ส่งเสริมปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทยนะครับโดยเฉพาะ SME ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นปัญหาเยอะนะครับในเรื่องของการที่เข้ามาของต่างชาตินะครับแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับ การแก้ปัญหานี้สินของ SME นะครับการพักหนี้การจัดทำ matching f u n นะครับอันนี้เป็นนโยบายที่รัฐจะทำเพื่อที่จะประคับประคองให้ SME ของเรานั้นกลับมาเป็น,นกลไกที่แข็งแรงในระบบเศรษ,ษ,ษฐกิจได้นะครับนโยบายที่3นะครับรัฐบาลนั้นจะเร่งออกมาตรการเพื่อลดค่าพลังงานและค่าสาธรนุประโภคนะครับโดยทําในเรื่องของการปรับโครงสร้างพลังงานควบคู่กันการจัดทําปรับปรุงกฎหมายนะครับแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับในเรื่องของการ แก้ปัญหาพลังงานนะครับโดยการที่ทำระบบน้ำมันเชื้อเพลิงสำรองนะครับทำทางน้ำมันยุทธศาสตร์ของประเทศนะครับแล้วก็สำรวจหาแหล่งพลังงานใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งอันนี้นะครับเราก็ได้ยินได้ฟังมานานแล้วนะครับเรื่องของแหล่งพลังงานใหม่ๆเพิ่มเติมนะก็เป็นเรื่องที่เราจะทำการเจรจาในพื้นที่ทับซ้อนนะครับทางทะเลกับทางกัมพูชานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันมาแล้วนะครับแต่ว่าต้องมาสารต่อเรื่องนี้นะแล้วก็นายกร,รัฐมนตรีของสองประเทศนั้นคุยกันมาตั้งตั้งแต่สมัยเรียกได้ว่าตั้งแต่สมัยอดีตนายกทักษิณนะครับแล้วก็คุยกันมาต่อเนื่องนะครับมาสมัยพลเอกประยุทธ์ก็มีการตั้งกรรมการนะครับแล้วก็คุณเศรษฐาก็บอกว่าจะเล่งเรื่องนี้นะครับก็เพื่อที่ถ้าเกิดเรามีแหล่งกา๊าซนะครับหรือว่าแหล่งปิโตรเลียมของตัวเองเนี่ยการที่จะพึ่งพาพลังงานจากข้างนอกนั้นก็ลดลงนะครับแล้วก็ทําให้ เรื่องของการกําหนดราคานะครับเรื่องของการอุดหนุนพลังงานนั้นก็สามารถที่จะทําได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นนโยบายบุมมองของรัฐบาลนะครับนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการลดค่าสารุปพโภคเนี่ยรัฐบาลจะเน้นไปในเรื่องของการสง่งส่งเสริมการใช้ขนส่งมวลชนนะครับทำยังไงก็คืออย่างนโยบายของที่คุณสุยะจึงนุ่งจึงนุ่งเรืองกิจบอกนะครับว่าจะทํารถไฟฟ้า20บาทตลอดสายนะครับทุกเส้นทางนะครับเพื่อที่ให้ประชาชนนั้นขึ้นรถไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ย ก็จะผักด้านเรื่องนี้นะครับตอนนี้ก็มีไทม์ไลน์ออกมาเขาคาว่าภายในปี2568นกะครับก็จะมีการให้คณะรัฐมนตรีนัพิจารณาโครงการนี้นะครับแล้วก็จะหาแหล่งเงินนะครับมาสำหรับซัพพอร์ตเรื่องของการทำรถไฟไฟ้า20บาทตลอดสายนะครับในขณะที่ตั๋วดยสารราคาเดียวนะครับหรือว่าซื้อบัตรโดยสารแล้วสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับเรื่องของการเดินทางรถเรือรางนะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับก็คาดว่าถ้าทําได้นั้นประชาชนจะหันมาใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะมากขึ้นนะครับก็เป็นการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของจราจรด้วยนะครับแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของบนพิษด้วยนะครับนะครับข้อต่อมานะครับเป็นนโยบายที่4นะครับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลคือการทําในเรื่องของการนําเศรษฐกิจนอกระบบนะครับแล้วก็เศรษฐกิจใต้ดินนะครับขึ้นมาสู่ระบบภาษี คือตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเนี่ยรายจ่ายของประเทศไทยนั้นสูงกว่ารายได้นะเราก็ขาดดุลงบประมาณทุกปีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆนะครับเรื่องของการอุดหนุนเงินให้กับกลุ่มปอบางนะครับแล้วก็เรามีการตั้งงบประมาณนะครับปีหนึ่งเกือบเกือบแสนล้านนะครับซึ่งตรงเนี้ยรายได้มันไม่พอกับรายจ่ายนะครับภาครัฐก็เลยคิดนะครับว่าจะนําเศรษฐกิจ ใต้ดินนะครับหรือว่าเศรษฐกิจนอกระบบนั้นขึ้นมาอยู่บนดินนะครับเข้ามาระบบภาษีทําฐานภาษีขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับคือถ้าเกิดว่าไม่ได้การจัดเก็บไรายได้เพิ่มนะครับขึ้นภาษีเนี่ยมันยากนะครับก็ทางนันทาฐานภาษีให้ใหญ่ขึ้นนะครับให้คนมาอยู่ในระบบภาษีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีวิธีการที่จะดูแลนะครับอย่างเช่นการเอาไรายได้ ที่ได้จากเศรษฐกิจใต้ดินนะครับอย่างเช่นอย่างหวยใต้ดินนะครับพนันออนไลน์ที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยนะครับขึ้นมาจดทะเบียนให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็เอารายได้นั้นขึ้นรัฐเข้ารัฐนะครับแนวคิดก็จะเป็นประมาณนี้เข้ามาในรัฐนั้นนะครับก็มาทําภาษีที่เรียกว่าระบบเอียร์มาร์กแท็กนะครับแล้วก็จะทําให้มีเงินไปอุดหนุนสาธารณสุขสาธารณุปรภคนะครับแล้วก็อุดหนุนการใช้จ่ายพื้นฐานต่างๆของประชาชนนะครับ นโยบายเร่งด่วนที่5นะครับคือนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอันนี้หลายๆคนรออยู่นะครับก็คือเรื่องของดิจิตอ l วอลเล็เรื่องของ Digital วอล l ล็ตเนี่ยนะครับก็ในการแถลงนโยบายครั้งนี้นะครับนายกรลฐมตรีจะแถลงว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าเดินหน้านะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจควบคู่กับบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนะครับโดยให้ความสําคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นอันดับแรกนะครับผักดันโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งเป็นรากฐานเศรษฐกิจดิจิตัลนะครับและพัฒน,นาศูนย์ข้อมูลภาครัฐที่มุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนและพัฒน,นาหมู่บ้านด้วยชุมชนเมืองนะครับแล้วก็กองกองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็จะสนับสนุนการประกอบอาชีพนะครับ นโยบายที่6นะครับเป็นนโยบายที่รัฐบาลนั้นทําในเรื่องของการเกษตรนะครับปรับปรุงเกษตรให้ทันสมัยนะครับทำเกษตรแบบแม่นยําทันสมัยนะครับโดยมีแนวคิดก็คือเรื่องของตลาดนํานวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เขียนไว้ในนโยบายนะครับก็จะเป็นการทําต่อเนื่องนะครับในการเอาเทคโนโลยีการเกษตรนะครับอย่างเช่นเกษตรแม่นยํานะครับเทคโนโลยีด้านอาหารนะครับมาใช้พัฒนาอาชีพนะครับทั้งเรื่องของเกษตรประมง แล้วก็การสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับรวมถึงโอกาสในตลาดใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารฮาราลานะครับแล้วก็ในนโยบายที่เอาฟื้นกลับขึ้นมานะครับก็คือนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของประเทศไทยที่จะตอบสนองความต้องการของโลกนะครับด้านความมั่นคงทางอาหารและเร่งเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรและพืชผลเกษตรนะครับทั้งใน เรื่องของนโยบายของการ,กรเกษตรที่จะยกระดับรายได้ของกเกษตรกรก็ถ,ถือว่าเป็นเรื่องสําคัญที่รัฐบาลให้ความสนใจนะครับแล้วก็เขียนไว้ในในโยบายนโยบายที่7นะครับรัฐบาลนั้นจะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวนี่เราก็คุ้นกันอยู่แล้วนะครับมีหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมไม้นะครับการดึงคนเข้ามาประชุมแล้วก็สัมมนาในประเทศไทย อุตสาหกรรมที่ทํางานทางไกลนะครับก็คือคนที่มีฝีมือนะครับเข้ามาอยู่เข้ามาใช้จ่ายเงินในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทํางานแบบดิจิตอลนอแม็ก็คือว่าเอ่อพวกนี้นะครับบางทีมาเขียนโปรแกรมนะครับหรือพัฒนาเกมอะไรพวกนี้อยู่ในด้านนอกออฟฟิศอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดินทางไปทั่วโลกแล้วก็ชอบมาที่เอ่อประเทศไทยเช่นกันนะครับเพราะว่าเอ่อประเทศไทยนั้นก็มีค่าของชีพที่ไม่แพงนักนะครับน่าอยู่นะครับเราก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกับประเทศไหนนะครับแล้วก็ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็สามารถที่จะมีระบบที่ซัพพอร์ตได้นะครับมีความเร็วของอินเทอร์เน็ตไปถึง 5G นะครับพวกนี้ก็จะเป็นประเด็นที่พวกดิจิตอลนอร์แมดนะครับเป็นกลุ่มที่ต้องการที่จะเข้ามาหาสถานที่ทำงานในประเทศไทยแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่อาศัยพักผ่อนไปด้วยนะครับบางคนนั้นมากันเป็นครอบครัวก็มีนะครับถ้าเกิดว่า,าลงไปทางใต้นี่นะครับภูเก็ตสมุย นะครับพวกนี้เราจะเห็นเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้มาทํางานกันที่ไทยนะครับแล้วก็พาพาครอบครัวนั้นมาอยู่ด้วยนะครับบางทีนะครับเรื่องของการเพิ่มการท่องเที่ยวนะครับโดยส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับก็คือแมนเมดนะครับแมนเมดเดสิเนชันนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนน้ําสวนสนุกศูนย์การค้าหรือว่าในอนาคตนะครับมีสถานบันเทิงครบวงจรนะครับแบบนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่า มันจะสามารถที่จะผลักดันได้หรือไม่นะครับเพราะว่าสานบันเทิงของวงจรนั้นก็พอพูดประเด็นนี้บางคนก็จะพุ่งเป้าไปที่คาสิโนนะครับซึ่งทางรัฐบาลนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้ใช่เรื่องของทําแค่คาสิโนนะครับแต่ว่ามีโชว์มีเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเราก็จะดึงกีฬาระดับโลกนี่นมาจัดในไทยได้ด้วยนะครับก็คือทำคอนเสิร์ตฮอล์ทำสานามกีฬานขนาดใหญ่นะครับไว้ในเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับแบบที่สิงคโปร์ทำนะครับแล้วก็ถือว่าจะเป็นออปชันที่จะทําให้ ประเทศไทยนั้นมีรายได้เข้าประเทศเพิ่มนะครับจากนโยบายนี้นะครับนโยบายที่8นะครับนโยบายที่8นั้นเป็นเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับตะกี้เราดูความท้าทายของประเทศไทยเลยนะครับว่าคนไทยนั้นนะครับมีบางส่วนนั้นที่ติดยาเสพติดจริงๆนะครับตั้งแต่เด็กๆมาเลยนะครับแล้วก็อันนี้มันจะเป็นต้นต่อของปัญหาหลายอย่างนะครับซึ่งต้นต่อของเรื่องของการขโมยของนะครับเรื่องของ การที่มีอาชญากรรมเพิ่มขึ้นนะครับพวกนี้นะครับก็จะมาจากปัญหานี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของภาครัฐในการปรับปรามยาเสพติดนะครับจะเป็นนโยบายเด็ดขาดนะครับแล้วก็ในการที่จะเอาผู้ค้านะครับลงมาลงโทษแล้วก็เอาผู้เสพนั้นไปสู่กระบวนการรักษานะครับแล้วก็ช่วยคืนคนดีกลับสู่สังคมนะครับก็คืออันนี้จะเป็นโมเดลเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทําเรื่องนี้นะครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเช่นกันนะครับ ก็อยากให้ทางรัฐบาลน,นะครับก็ผักดันเรื่องนี้จริงจังนะครับรัฐบาลที่เก้านโยบายที่9นะครับเรื่องของรัฐบาลน,นั้นจะมุ่งไปเรื่องของการปรับปรามอาชกรรมออนไลน์นะครับแล้วก็มิจฉาชีพต่างๆที่หลอกลวงประชาชนนะครับซึ่งจะช่วยปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนะครับวิธีการก็คือเพิ่มศักยภาพนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการป้องกันและปรับปรามแก๊้งคอร์เซ็นเตอร์นะครับรับมือกับอาชกรรมออนไลน์นะครับแล้วก็ช่วยเหลือมิจฉา,าชีพอย่างทันท่วงที ช่วยเหลือไม่ให้เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับขออภัยนะครับไม่ใช่ช่วยเหลือมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ผนึกกําลังเรื่องนี้เป็นความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน้วยนะครับให้รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นจากมิจฉาชีพข้ามพรมแดดพวกนี้นะครับแล้วนโยบายที่10นะครับนโยบายสุดท้ายนะครับรัฐบาลนั้นจะส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพแล้วก็จัดสวัสดิการสังคมให้สอดคล้องกับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับสร้างความเท่าเทียมทางโอกาสและเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับได้แก่ คนพิการผู้สูงอายุนะครับกลุ่มชาติพันธ์บุคคลไร้สัญชาติเพื่อให้เข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของรัฐโดยสะดวกตามที่กฎหมาย,ยบัญญัติเอาไว้นะครับกฎหมายได้มีการบัญญัติเอาไว้นะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับอันนี้แค่10นโยบายเร่งด่วนนะครับที่รัฐบาลนั้นจะถแถลงต่อรัฐสภานะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อเนื่องนะนะครับเพราะว่าหลายๆนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็อย่างเรื่องของการเอาเศรษฐกิจนอกระบบนะครับเข้ามาอยู่ในระบบนะครับแล้วก็การที่เอาเรื่องของอินฟอร์มอลที่เป็นทางทางเศรษฐกิจนะครับเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ได้อยู่ในฐานภาษีนั้นนะครับขยายออกไปเนี่ยพวกนี้นะครับเรื่องของ e n t e r t a i n m e n t Complex นะครับเรื่อง พวกนี้นะครับก็จะทําให้นโยบายของภาครัฐเนี่ยนะครับมีการที่จะขับเคลื่อนไปนะครับหลังจากที่แถลงนโยบายแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตามดูนะครับว่าในที่สุดแล้วนะครับจากนโยบายที่แถลงนั้นสามารถที่จะทําได้จริงมากน้อยขนาดไหนนะครับยังไงเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยนะครับด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่ไลเรามาติดตามเรื่องนโยบายของภาครัฐอีกทีนึงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวชาแนลด้วยครับเพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกวันนี้ลาไปก่อนคร สวัสดีครับ